สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ต้อนรับเข้าสู่นะฮะอาณาจักรของเฮียก้าวอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะก็จะพามาเล่นเกมนะครับ Phoenix นะของค่าย พี จี ครับผมไม่ได้เล่นนานนะมาดูกันครับวันนี้พกทุนมาแค่เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นฮะมาเล่นนะครับผมนะเอาใจคนทุนน้อยนะเราจะมาปั้น bet นะฮะแปดสิบบาทให้ท่านดูนะครับว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ มีคนร้องขอเข้ามานะฮะ ว่านะครับลองทุนน้อยๆหน่อยสิมันจะเล่นได้ไหม นะครับอะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็มาดูกันครับว่าเฮียจะเล่นได้ไหมนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับผมนะ มาลุ้นกันสิโอ้โหนะครับ ตอนนี้ก็ลดลงไปแล้วนะเรื่อยๆ มาลุ้นกันต่อครับ มามาโหไม่มาฮะ ชึบโอ้ยนะครับอกอีแป้นจีแตกอกอีแป้นจีแตกนะครับผม <laughs> เบ็ดน้อยไปหน่อยนะเบิงนะครับผมนะบวกมานะฮะเป็นไงครับผมนะสุดยอดไหมฮะสุดยอดครับผมนะเบ็ดสองบาทได้มาแปดร้อย แปดร้อยทุยนะครับผมนะร้อยแปดสิบหกบาทนะท่านผู้ชมเอาดีครับจากทุนนะครับแปดสิบบาทนะเราได้กำไรมาเห็นนะ ก็ลุ้นกันต่อครับผมก็ไปสองบาทนะ เรามีทุนเยอะกว่านี้เราค่อยไปนะครับ bet สูงๆนะเอาไปสักหน่อยครับเพิ่มขึ้นไปนะครับเพราะเรามีทุนแล้วนะครับ สุดยอดจริงครับเมื่อกี้นะเห็นไหม step การกดหยุดของเฮียนะนี่ไงล่ะครับผม <laughs> สุดยอดนะครับผมนะใบอ่อนเหลือเกินนะฮะได้อีกเจ็ดสิบสองบาทครับบวกอีกแล้วนะครับผมนะทุนแค่แปดสิบนะครับ มันเล่นให้เด็กมันดูนะเด็กมันร้องขอนะครับว่าแน่จริงเฮียก็ลองเล่น bet เอ่อพกทุนต่ำๆดูบ้างสินะครับผมนะก็จัดไปครับผมเออนะฮะ มาดูนะครับมันจะได้นะครับเท่าไหร่นะ ครับ ลงไปนะครับเป็น bet สี่บาทเท่าไหร่นะเรามีทุนแล้วเราก็ต้องขยับนะครับ เราจะย้ำอยู่กับที่นะแต่เขาหาไม่เจริญนะครับ เราต้องเพิ่ม bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะผมนะ ชึบสี่สิบหกบาท บอกเลยว่ารายจ่ายเกมนี้ก็พอใช้ได้นะครับแพงนะเอาเรื่องอยู่ครับผม รุ้นกันต่อ ต้องห้านะครับห้าใบนะ ไข่ต้องลงหล่นลงมาห้าใบนะถึงจะได้เข้าฟรีเกมนะครับ นี่ก็ ไม่มาเอ้านั่นนั่นนั่นเกือบนะครับผม ชึบสิโอ้โหไม่ต่อเลยท่านผู้ชมโอ้ย ก็รุ้นกันไปเรื่อยๆครับ นี่ไงล่ะครับท่านผู้ชมแหมนะคัมภีร์ไบเบิลเลยครับผมนะ มาอีกสามสิบสองบาทครับ ตอนนี้ก็เวลานะครับผมที่ผมเข้ามากดนะสามทุ่มสี่สิบเก้านาทีครับ เราก็อยู่ที่เว็บนะ Fox แปดเก้านะครับผมใครนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเว็บเดียวกันนะครับที่เฮียเล่นอยู่ก็ตามลิงก์นะครับผมด้านล่างที่เฮียปักหมุดได้เลยนะครับเป็นเว็บที่เฮียชอบเล่นอยู่แล้วนะครับเว็บนี้ ตอนนี้ก็ลดลงมานะกำไรแล้วนะโหดีใจได้แป๊บเดียวนะครับผมนะโอ้ย scatter มาแล้วครับท่านผู้ชมนะแม่ของจริงนะครับผมนะ มาลุ้นกันครับ เจ็บไม่จำนะเราต้องซ้ำมันอีกรอบนะครับผม มาหน่อยเฮ้ยโอ้โห มันจะเกินไปแล้วพ่อหนุ่มเออสวยครับผมมา bet สี่บาทมาดูซิว่า free game นี้มันจะให้ผมเท่าไหร่ โอ้โหนะแหมได้เสียวอีกแล้วนะครับผมอีกห้ารอบ จัดหนักๆน้อยจัดหนักๆน้อยโอ้โห เกลือกันไปแล้วโอ้ยสิ scatter นะเกือบฟรีในฟรีอ้าวแบบนี้ก็สวยครับเก้าสิบบาทครับผมนะ เออเอาสิครับผมเอาสิฮะ อีกสองรอบหมุนครับผม ชึบสิโอ้โหนะไม่มาแล้วแหละดูแล้วมันไม่มาโอ้สวยครับผมได้สามสิบหกบาทรอบนี้เราได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะครับ เป็นไงครับผมกับการนะฮะพกทุนมาแค่แปดสิบบาทเท่านั้นนะครับผม แม่นะครับมี สมาชิกนะฮะในกลุ่มนะครับผมนะท้าเฮียมานะครับ ผมก็บอกเลยนะว่า ก่อนสี่ทุ่มนะครับไปดูใน YouTube ได้เลยนะครับผมนะผมบอกเขาไว้นะครับในช่องเฮียได้เลยนะ ว่าเฮียแตกไหมนะครับ เฮียก็เลยมาอัดให้เขาดูนะครับผมนะแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยครับว่า ถ้าเรารู้จักเล่นนะครับ พกทุนมาน้อยๆนะครับควบคุมเบ็ดนะให้พอเหมาะพอดีนะครับมันก็สามารถแตกได้ครับผมนะเนี่ยถือว่าผมแตกนะสามร้อยกับสี่ร้อยนะเมื่อกี้นะครับผมนะผมเลิกก็ได้นะครับเพราะว่ามันเกินทุนผมแล้วนะฮะเออมาอีกแล้วครับผมสุดยอดนะอ่าสุดยอดไหมครับผมใบอ่อนดีครับ เป็นไงครับกับการพกทุนมาแค่เล็กน้อยกับการกดนะฮะ กับการกดนะฮะซุปเปอร์เทพของเฮียก้าวนะครับ ใครนะครับที่อยากจะเล่นก็มาได้เลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมนะทุกทุกท่านนะครับ ที่มีใจรักในการโอ้โหดูดิขาดช่องเดียว โอ้โหขาดช่องเดียวอีกแล้วครับท่านผู้ชม อีกสี่รอบหมุนแม่แม่เฮียเลยหรือไงครับผมนะ เอาดูดิครับผม ชึบโอ้โหอีกรอบสุดท้ายครับแม่งเกลือแน่ๆโอ้โหดูดิครับผมมันขาดช่องเดียวฮะตัวแพงมันไม่ให้นะครับ มันหลอกให้เฮียดีใจเล่นๆนะครับผมนะ กะว่านะครับโอ้โหจะบวกสัก สักหน่อยนะนะครับผมนะแล้วก็จะปิดคลิปนะฮะ จัดให้เด็กมันดูนะผมนะเด็กมันร้องขอมานะครับ ถ้าเรานะผมเรารู้จักนะครับการควบคุม bet นะ เราก็สามารถบวกได้นะครับ แต่ส่วนมากนะครับที่เฮียลบนะครับเฮียเล่นไม่ได้เฮียไม่ค่อยบวกเยอะเพราะว่าเฮียเล่น bet แพงนะครับเฮียเอาแค่พอประมาณนะครับผมนะพอกินนะครับผมว่าอยู่พอกินพอนะครับไม่เอาแบบว่าหวังรวยนะครับผมนะไม่มีใครนะฮะที่รวยทางการพนันนะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับผม ถ้านะครับ เล่นแล้วรวยนะครับป่านนี้นะครับผมนะเขาไม่ทำงานทำการกันหรอกครับนะฮะ เล่นได้นะครับนะแต่ไม่งมงายนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับน้องๆหนูๆที่อยากจะเล่นนะครับ แต่ถ้าไม่มีการมีงานทำอย่าไปหาเล่นนะฮะ ตอนนี้ก็ลดลงไปเรื่อยๆฮะเมื่อกี้ก็เกือบถึงสี่ร้อยนะที่เฮียกดได้นะ หมุนกันต่อครับ อือได้มาสิบเอ็ดบาท เกมนี้ซื้อ free game ไม่ได้นะครับผมไม่มีซื้อ free game นะต้องกดใช้เทคนิคในการกดของแต่ละท่านนะครับ เกมนี้นะ อี พี ก่อนๆนะครับผมนะ อี พี ตั้งแต่เฮียเปิดช่องมาครับเคยแตกเยอะนะครับเป็นหมื่นเลยนะฮะ พกทุนไปแค่ สามพัน นะครับผมนะแตกเกือบหกหมื่น เจ็ดหมื่นนะฮะ หมุนกันต่อครับผม เอาสวย เปลี่ยน bet ห้าบาทนะครับ เพราะ bet สี่บาทนะครับผมมันเกลือนะฮะเราต้องเปลี่ยน bet ขึ้นไปนะเผื่อมันนะครับล็อก bet สี่บาทเอาไว้นะครับ มาลุ้นกันครับผมนะโอ้โห bet ห้าบาทเฮียมาแล้วครับสุดยอดนะครับผมสุดยอดครับผมมา bet ห้าบาทนะจ๊ะเป็นไงครับผมนะ เรามาลุ้นกันครับ ว่า bet ห้าบาทมันจะให้เฮียสักเท่าไหร่นะเมื่อกี้มันให้ไม่กี่บาทเลยนะ bet สี่บาท บอกแล้วนะครับเผื่อมันล็อกยูดล็อกยูด <laughs> ล็อกยูดนะผมถุยนะฮะเออนะครับผมนะ เอาดินะครับผมนะคูณสิบนะคูณทีละสองนะครับเพราะมันหล่นนะฮะหก ลูกนะครับผมนะไข่นะหกใบนะครับมันเลยได้คูณสองนะครับหล่นห้าใบนะฮะได้ได้คูณหนึ่งนะครับหล่นเจ็ดใบขึ้นไปได้คูณสามครับผม เอามาอีกทีสุดท้ายครับ โอ้โหนะฮะได้ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะผมนะ กับการกดหยุดของเฮียนะ ก็ได้มาอีกสามร้อยอีกเช่นเคยครับ ยังไม่ไปหน้ามาหลังนะครับผมนะ อ่ะได้สิบเอ็ดบาทครับ เอาดิครับผมนะได้อีกสามบาท เชิบสิโอ้โหยังครับ อยากได้สักคูณสามโอ้โหมาอีกครับผมนะคอมโบนอกครับสี่สิบเอ็ดบาทครับผมยังมาอยู่ได้มาอีกแปดบาท เอาอีกโอ้โหไม่มาครับ โอ้โหขาดช่องเดียวท่านผู้ชม ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ เชิบสิโอ้โหยังครับ โอ้โหยังครับ ยังครับ มาลุ้นกันต่อครับผมลดลงมาเรื่อยๆครับผมนะเครดิตเฮียก็ลดลงมาเรื่อยๆครับ มันจะเกลือแบบนี้ไม่ได้นะฮะ ชึบตีโอ้โหนะครับเริ่มนะครับเริ่มนะครับมันเริ่มนะฮะมันเริ่มคืบคลานเข้ามาแล้วครับผมนะ มันเริ่มจะกินเฮียคืนแล้วนะครับผมนะมันเริ่มกินเฮียคืนแล้ว โอ้เบ็ดแปดเอ้ยพกมาแปดสิบได้เกือบสี่ร้อยนะฮะเยอะที่สุดนะครับที่เฮียกดได้เมื่อกี้ โอ้โหเกือบครับผม มาดิครับผมท่านผู้ชมเออ มาดูครับผมนะ บอกเบ็ดห้าบาทโอ้โหดูมันครับ คูณสาม คูณสี่ คูณห้า โอ้โหไม่กดหยุดไม่ไหวครับผมนะมันเกลือนะครับเมื่อกี้อือยังครับยังมาไม่หมด ยังครับอ่าปล่อยไหลครับทีนี้ ชึบสิโอ้โหแดงๆมือแหม่นึกว่าจะเข้าแล้ว มันเกลืออีกแล้วนะครับผมนะ มันเกลืออีกแล้วผมว่า ชึบโอ้โห นะผมนะ ไม่เข้าครับ หมุนกันต่อของนี้ก็ผ่านไปแล้วนะสิบเอ็ดนาทีนะครับผม มาหน่อยเถอะโอ้โหบวกได้แค่ แค่สี่ร้อยกับสี่ร้อยเองเหรอวะโอ้โหต้องได้เยอะกว่านี้สิ ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ ก็ยังไม่ได้นะครับผมนะยังฮะ ชึบสิเออโอ้เจ็ดสิบห้าบาทเพิ่มขึ้นมาครับ พอได้มีกระสุนนะครับสู้มันต่อ ชึบสิ bet สามบาทดูบ้างครับเผื่อมันล็อกยุด bet ห้าบาทเอาไว้ ไปห้าบาทเหมือนเดิมครับผม สับรอกสับรอก โอ้ยนะครับได้อีกหกบาท โอ้สถิติสูงสุดได้แค่นี้เองเหรอเว้ย เชิบสิ เชิบสิ มาครับผมนะเหลือแปดสิบเท่าทุนอีกแล้วนะครับผมนะกลับมาแปดสิบอีกแล้วนะครับโอ้โหได้เยอะสุดแค่นะครับผมนะ เกือบสี่ร้อยเท่านั้นเองนะครับผมได้หกสิบเออสวยเดียวร้อยสามสิบมาแล้วฮะ ทุนเริ่มขึ้นมา อีกแล้วครับผมนะมีทุนได้สู้ต่อครับ ผมจะกดจนกว่าผมนะฮะจะเหลือเครดิตเพียงครับผมศูนย์บาทศูนย์สตางค์นะครับ เอาดีครับผมได้อีกยี่สิบสองบาท มาต่อหน่อยอืมนะไม่ต่อเลยครับ ชึบโอ้โหได้อีกเจ็ดบาท ไม่คุ้มไม่คุ้มเออได้อีกสิบบาท ยังครับผมนะ หลุนกันต่อครับ เอาวีนะครับนึกว่าเข้าไปแล้วนะเมื่อกี้นะ ยกนะครับผมนะ มาอีกแล้วครับผมนะกับเบ็ดให้กับทุนนะครับแปดสิบอีกแล้วครับท่าน ลงมาสักทีเถอะพ่อหนุ่มน้อยร้อยปอนด์นะฮะ อ่ะถึงกันไปนะครับผมนะสี่สิบกว่าบาทครับ กดเบ็ดนะครับผม มาดิ ก่อนครับถ้าหมดนะครับผมก็ลงนะฮะก็คือว่าลงนะจบเกมนะครับผมนะ ถือว่าจบเกมนะครับเพราะว่าผมตั้งเป้านะครับผมมาว่าให้มันได้นะครับเกินนะครับผมสักสองร้อยก็ถือว่าโอเคนะกับทุนนะครับ แปดสิบบาทนะที่พกเข้ามานะผมนะก็เมื่อกี้นะก็เกือบสี่ร้อยเลยนะครับผมก็ถือว่าเยอะนะครับสี่ร้อย สำหรับทุนแปดสิบนะ มาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อโอ้โหนะครับผมนะ อืมแหม่จะหมดอยู่แล้วนะครับ โอ้โหมาอีกแล้วผมนะ ทีละเล็กทีละน้อยฮะอ่ะบาทสุดท้ายครับผมเป็นอันว่าจบคลิปครับผมนะก็ถือว่าโอเคครับเบ็ดนะฮะก็ตั้งแต่ห้าบาทสี่บาทสามบาทนะผมนะกับทุนนะครับ แปดสิบบาทนะก็กดได้นะฮะฝากคนที่บอกเฮียนะฮะว่าแน่จริงนะครับให้เฮียพกทุนมาน้อยๆนะก็ฝากไปดูด้วยนะครับผมนะเฮียกดแล้วนะครับ อี พี นี้ก็ขอกราบลาสมาชิกไว้ณที่นี้เลยนะครับผมสวัสดีครับผม